ด่วนกองทัพไทยเคลื่อนไหวแล้ว ความพร้อมสู้รบเต็มกำลัง ตอนนี้กองทัพภาคทั้ง สี่ พร้อมเต็มที่ แต่ความตึงเครียดหลักอยู่ที่กองทัพภาคที่ สอง โดยมีกองพลเสริมจากภาคที่ หนึ่ง ทั้งกองพลทหารราบที่เก้าและ สิบเอ็ด พร้อมสนับสนุนด้วยปืนใหญ่ รถถัง และอาวุธครบมือ แตกต่างจากกองทัพกัมพูชาที่กำลังอ่อนกว่า การปฏิบัติการของไทย ย้ำชัด เป็นการป้องกันตนเอง ไม่รุกราน ไม่ยิงใส่พลเรือน ส่วนกำลังพลสำรอง หากเกิดสงครามใหญ่ พลเมืองชายไทยที่เป็นทหารกองหนุน จะถูกเรียกเข้าประจำการ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ผ่านการฝึกรอดอสามปี หรือเกณฑ์ทหารมาแล้ว ขั้นตอนคือออกหมายเรียกสด.สิบห้า โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตามคำสั่งจากผู้บัญชาการทหาร แบ่งเป็น สาม ชั้นอายุ ชั้น หนึ่ง ต่ำกว่า สามสิบ ปี ชั้น สอง สามสิบถึงสี่สิบ ปี ชั้น สาม สี่สิบถึงสี่สิบหก ปี และล่าสุดกองทัพบกยังเปิดรับสมัครทหารใหม่ อายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี และ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ปี ผ่านระบบออนไลน์ ใครพร้อมพลีชีพ สมัครได้ทันที ติดตามความเคลื่อนไหวต่อเนื่องได้ที่ xStories Teller อย่าลืมกดติดตาม